นะคะพี่น้อง หลังจากที่ เอ่อ เราเตรียมอีกระปูไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มื้อวานนี้ซื้ออีปูไว้นะคะ พี่สาว เพิ่นมาเก็บผักนะคะ อันนี้สิอ่อมอีปูเทิงอ่อม เทิงสิอ่อมเทิงสิลาบพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีการ เอ่อเทิงอ่อมอีปูลาบอีปูสิคือทางพี่น้องทางอื่นเฮ็ดบ่นะคะอยู่ทางกาฬสินธุ์เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเฮาเนาะ นี่เรามาเก็บเอาผักค่ะ ผักปลอดสารพี่น้องสบายนะคะ
จ้ะ
นี่
<laughs> ผักชีลาวค่ะผักชีบ้านเฮา
ผักปลอดสาร อืมผักชีบ้านเฮาอันนี้บ่ได้ฉีดยาอิหยังเลยนะคะใหญ่สวยงามเพราะมันเป็นหน้าหนาวนำเนาะผักก็เลยงามพี่น้อง
ผักไม้ค่ะ
เออวิธีเก็บเราเราเราสิเด็ดเอาใบนะคะ ดึงย้อนเอาต้นย้อนเอาย้อนเอาแหน่ดึงเด็ดเอาใบต้นใหญ่ปล่อยให้มันเป็นดอกเป็นหมากต่อพี่น้อง นะคะ
นั่น หม้องใดมันถี่
เก็บเอาผักอันนี้บ่ได้ซื้อเลยพี่น้องผักเราปลูกไว้นี่แหละเนาะ
หม้องใดมันถี่เราก็ดึงเอา
ค่ะ
ได้แล้วบ่ค่ะพอแล้วไป
หือ ได้หลายแล้ว
พอแล้ว
กะว่าอ่อมแซ่บๆพี่น้องใส่ ผักชีลาวนะคะ อ่อมแซ่บๆ
เอาหั่น
ค่ะ สุดยอดนะคะค่ะ
จังไปจอง
ได้หลายแล้ว
จ้ะ
ได้ทั้งหอมได้ทั้ง ผักชีลาวนะคะ อ่าเราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว อันนี้
เก็บมาเตรียม
เครื่องปรุงเรียบร้อยนะคะ เอ๊ะเราได้ใส่ผักอีตูบ่
ใส่นี่เดี๋ยวผักอีตู่
ผักอีตูก็ได้แล้วเนาะ โอเค โอเคค่ะเราเตรียม
ต้นผักอีตู่ก็อยู่นี่นะคะ
อุปกรณ์แล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
นี่นะคะนี่ค่ะ
อืมให้พาพี่น้องไปเบิ่งวิธีการทำนะคะ
นี่ผักอีตู่เด็ดเลยค่ะเด็ดเลย
พี่พรบ่ค่อยถนัดดอกเฮ็ดเฮ็ดอันเกี่ยวกับอีปูบ่ค่อยถนัดนะคะ เดี๋ยวให้พี่สาวเลาเฮ็ดให้เบิ่งว่าเขาเจ้าเฮ็ดอิหยังกินแบบใดแหน่นะคะ
นี่คือผักอีตู่ค่ะ นี่คือผักอีตู่
สิอ่อมจั่งใดจั่งสิแซ่บเนาะพี่น้องเราเนาะอ่อมบ้านๆเรานี่ล่ะพี่น้อง นะคะไป
จ้ะ
เราไปทำกันค่ะ นะพี่น้องนะคะ
หอมผักชี
นี่ อีปูนะคะ เตรียมสิอ่อมกับลาบนะคะ พี่น้อง โอ้ มีแต่ตัวงามๆพี่น้อง มีตัวพอดีพอดีเลยแต่ตัวแก่ๆนะคะบ่มีกระปูน้อยค่ะ
มาสิ
อันนี้ บักหอยจูบพี่น้องบักหอยขัวนั่นล่ะนี่มีแต่ขี้ดินพี่น้องเบิ่ง
กินน้ำแล้ว
นะคะ อันนี้คือเฮาสิให้พี่สาวจริงๆเราก็เราว่าเราบ่เคยออมใส่อีปูนะคะ แต่ว่าพี่พรสิให้เราออมใส่กับอีกระปูนะคะ เพื่อ เอ่อสิได้กินทั้งสองอย่างใส่หอยพร้อมแล้วก็ เอ่อเราก็ได้กินเป็นอ่อมบักหอยใส่กับกระปูไปนำนะคะ เพราะว่าคันเราอ่อมปูแล้วมันสิมีแต่ผัก มันก็สิมีแต่ผัก กับปูเราก็สิเอาแต่น้ำน้ำเอาน้ำมันนะคะก็เลยให้เอื้อยเลาใส่บักหอย บักหอยจูบ ที่เราขัวมาแล้วนะคะนี่ขัวมาสดๆเลยนะคะ จากทุ่งนาหม้องเราไป เมื่อเช้าเนี่ยแหละพี่น้อง ที่คลิปเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ จะไปขัวใหม่ๆเลยพี่น้อง บักหอยขัวนี่เอื้อยกันจริงๆแล้วเฮาเฮาเฮาบ่ต้องขังน้ำก็ได้แม่นบ่
เนี่ย
บักหอยขัวส่วนมากสิบ่ค่อยมีดินเนาะ
เนี่ย
แต่เฮาล้าง
เขาง่ายข้างล่าง
มันเข้าง่ายพี่น้อง
จ้ะล่างให้ค่ะ
นี่เขาเอิ้นบักหอยบักหอยเข้าง่ายแค่เฮาล้างแค่ขี้ดินที่ที่ที่เอ่อ ที่เฮาขัวมานะคะ เพราะว่าบักหอยหมู่นี้สิอยู่ในขี้ดินที่เฮาขัวเนาะคันไถนาพี่น้อง คันบักหอยที่เฮาอันอยู่ในน้ำที่เฮางุมมาเนี่ยเพิ่นเพิ่นสิอมดินไว้หลาย แต่อันนี้สิบ่ค่อยมีดินสังเกตเบิ่งว่าพี่สาวเฮ็ดให้กินนี่ คือจั่งเราลวกเอ่อแล้วต้มอย่างงี้ก็ตำบักหุ่งคือกันพี่น้องแล้วสิล้างล้างแบบนี้ล่ะแล้วก็แล้วก็ต้มเลยนะคะบ่มีดิน เนาะก็เลยถามว่า เอ๊ะมันคือบ่มีดินเขาคือคือบ่ได้แช่น้ำคือบ่ได้ขังไว้ให้คายดินจั่งซี้นะจ๊ะ จริงๆแล้วมันมันเป็นบักหอยขัวเพิ่นว่าบ่ค่อยบ่ค่อยมีขี้ดินอยู่ข้างในนะคะ เอาล่ะค่ะ นี่พี่น้องหลังจากที่นะคะ อันนี้คือเราเอาปูลงไปปั่นนะคะ พูดมักตำก็ตำพี่น้องตำใส่ครกนะคะแต่ว่าพี่สาวเราปั่นเอานะคะเพราะว่าให้ละเอียด มันจั่งสิละเอียดนะคะนี่เราเอาปูลงไปปั่นค่ะ ปั่นเอานะคะ นี่ค่ะ ปั่นเขามากรองเอาน้ำปูนะคะ
ขาปู
นี่ค่ะ
เอ๊ะเหีย
หนีบมือเรา
มานี่มานี่
นี่ค่ะ
ตายแล้วเนาะ
ได้ได้สองได้สองอันพอดีพี่น้องได้ได้สองได้ปั่นสองปั่นนะคะสองเทือเนาะ
อือฮึ
อืมโอเคค่ะ นะคะ แป๊บนึงนะคะนะคะ อ้าว
กันเด้อเอาเกินก่อน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเอาเอาเอานี้ก่อนนะคะอันแรกเขาปั่นมานี่เนาะ นี่ค่ะ
นี่คือวัฒน
นี่ เขาก็สิเอาน้ำกรองเอาน้ำมันพี่น้องสำหรับ พวกอันเปลือกมันเท่ากับถิ่มนะคะเพราะว่าเราต้องเฮ็ดประมาณนี้เอาแต่น้ำน้ำมันนะคะ
คือว่าหมุนแล้วไม่หมอง
นี่เขาใส่ผ้าขาวบางนะพี่น้องมากรองเอานะคะ มันก็สิบ่มีก้าง ก็สิบ่มี เอ่อ
กระดองนะ
เศษมันนะคะเราเอาแต่น้ำน้ำมันเนาะ
อืม เอาไว้สักก่อนเอาไว้สักก่อน
ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ นะคะ นี่นะคะพี่น้องหลังจากที่พี่สาวนะคะปั่นเอาปูไปปั่นแล้วเรียบร้อยนะคะอันนี้คือน้ำปูทั้งเบิดนะคะนี่ อันนี้น้ำสดๆนะคะพี่น้องไม่ทันได้สุกเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เขาเตรียมไว้ทา ออมกับทาลาบพี่น้อง อันนี้ได้สองอย่างเลยสำหรับปูที่ปั่นมาบางหันนะคะได้สองปั่นพอดีพี่น้องเนาะ อันนี้คือผักที่เตรียมไว้ค่ะ มีซี่เหล้าต้นหอมแล้วก็ผักอีตูแล้วก็ตะไคร้นะคะ พริกเขาตำเป็น เอ่อพริกแห้ง กับหัวหอมกระเทียมนะคะ ใส่กัน อ่อมแบบบ้านๆนะพี่น้องอันนี้เครื่องอ่อมนะคะ เดี๋ยว แล้วก็ที่ลืมไม่ได้นะคะพี่สาวบ่เคยใส่ดอก แต่ว่าพี่พรบอกว่าให้เพิ่นใส่นะคะบอกว่าลองเอาบักหอยจูบที่เฮาขัวมานี่ มาอ่อมใส่กับปูลองเบิ่งเพราะว่าเคยกินทางสารคามเพิ่นเฮ็ดพี่น้องทางหมู่แม่ทางสารคามเพิ่นเฮ็ดสู่กินนะคะ
พ่อแม่เพิ่นก็เคยเฮ็ดอยู่ พ่อแม่เพิ่นก็เคยเฮ็ดกิน
อืมเคยใส่บ่ เคยเคยเอาหอยจูบใส่บ่ แต่ว่าพี่พรคิดว่ามันสิได้มันสิได้กินสองอย่างพี่น้องได้จูบกับหอยพร้อมนี่ล่ะเอ่อเพราะว่าปูส่วนมากคันเราอ่อมแล้วมันก็สิเป็น เป็นเนื้อปูแข็งๆแล้วก็มีผักซื่อๆนะคะเราก็เลยเอา หอยลงใส่นำพี่น้องนี่หอยจูบมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเบิ่ง นี่นะคะ ใหญ่มากนะคะแล้วก็ไข่เต็มท้องเลยนะคะนี่ไข่เต็มท้องเลย นะคะ โอเค เดี๋ยวจึงสิพาพี่พาน้องเบิ่งช่วงตอนเฮาเฮ็ดกับข้าวนะคะตอนนี้เตรียมของไว้แล้วนะคะ โอเคค่ะ นะคะพี่น้อง เอาละนะคะสิพาพี่น้องเฮ็ดกับข้าวแล้วนะคะค่ำแล้วเนาะ นี่นะคะขั้นตอนอันนี้สิเฮ็ดลาบปูก่อนนะคะเฮาเอาน้ำที่เฮาเอ่อ คั้นเอาอีปูนะคะคั้นเอาแต่น้ำออกมาส่วนหนึ่งนะคะพี่พรแบ่งออกมาครึ่งหนึ่งค่ะอันนี้เอาใส่ในหม้อ เพื่อเฮาสิให้สุกนะคะสุกแล้วเฮาก็สิเอาอ่า เฮาก็สิเอา เอ่อ เนื้อของปูนะคะน้ำที่มันจับกันเป็นเนื้อก่อนนะคะมาลาบ นะคะส่วนนี้เฮาสิลาบนะคะเอาให้มันสุกจักหน่อยก่อนพี่น้องเฮาเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งว่าเฮาสิได้หลายส่ำใดน้ำประมาณนี้นะคะเฮาสิได้เนื้ออีปูหลายปานใดนะคะ นะคะพี่น้อง นี่นะคะอันนี้คือเนื้อปูล้วนๆพี่น้องเนื้อปูล้วนๆที่เฮาล้วนเฮาลงข้างไฟบางหันที่ มันเดือดแล้วเฮาก็จัดการเอาเนื้อนะคะอันนี้เนื้อเฮาเนื้อปู ที่เฮาพร้อมที่สิลาบพี่น้องอันนี้คือ คือเฮาลาบนะคะ ที่เฮาสิลาบเนาะอ่ะพี่น้องเดี๋ยวบอกหลายเลยเบิ่งเพราะว่าปูเนี่ยปูมีแต่ตัวใหญ่มันมันแล้วก็ มันบ่มีปูอ่อนพี่น้องมีแต่ปูตัวใหญ่มันก็เลยเนื้อหลายนะคะอันนี้เรา จะลาบพี่น้องอันนี้สำหรับลาบนะคะเดี๋ยวสำหรับอ่อมเดี๋ยวพี่น้องสิพาพี่น้องอ่อมมาที่นี่เนาะนะคะพี่น้องอันนี้ ขั้นตอนการอ่อมอีปูนะคะพี่สาวเอา น้ำปูอีกส่วนหนึ่งนะคะ ลงหม้อนี่กำลังสิเดือดพี่น้องเฮา มื้อนี้เออบัดนี้เฮาเตรียมผักไว้นะคะเอาเอาผักที่แบบว่า เอ่อที่หอมๆมามาแกมกับผักชีลาวพี่น้องอันนี้คือผักกะแยงนะคะนี่พี่น้องผักกะแยง แล้วแต่ผู้มักนะคะพี่พรมักผักกะแยงพี่สาวกะ หามาใส่ให้นะคะเพื่อเป็นการที่ว่าให้ให้กลิ่นมันหอมขึ้นชวนชวนกินขึ้นกว่าเก่าแต่ว่าบางพื้นที่เพิ่นก็อาจสิบ่มักว่ากลิ่นมันฉุนเกินไปนะคะแต่สำหรับ พี่พรมักค่ะทางกาฬสินธุ์สิออมใส่ผักกะแยงกับผักชีลาวนะคะผักอีตูตะไคร้ นะพี่น้องเนาะอ่ะนี่หม้อกำลังเดือดพี่น้องเฮา เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิพี่สาวแล้วก็สิปรุงนะคะ พี่น้องอ่ะตามขั้นตอนต่อไปนะคะ นะคะ พี่น้องนะคะ พี่น้องเอาละเริ่มเดือดแล้ว เอาสิพี่น้องซ้ำหม้ออีปูเดือดนะคะซ้ำหม้อเดือด
น่ารัก
หันมาเบิ่งพี่สาวเฮ็ดลาบอีปูซะก่อนนะคะ ตอนนี้เอาเฮามาลาบอีปูซ้ำตรงนี้ได้ปรุงนะคะ นี่ค่ะ นี่พี่สาวสิ อันนี้คือเนื้อปูที่เราเตรียมไว้ลาบนะคะ นี่ โอเคค่ะ
จ้ะใส่น้ำปลาแดกจังนั้นบ่
นี่นะคะขั้นตอนการนี้นะคะอ้าวใส่ข้าวคั่วพี่น้อง
ใส่ข้าวคั่ว
อ่าข้าวคั่ว
คั่วนะคะเนาะ
เฮาก็ปรุงเฮาก็ปรุงไอ้ทั่วไปคือจั่งเฮาลาบหมูลาบไก่เนี่ยแหละพี่น้อง
ปรุงธรรมดานี่
แต่ว่าบัดที่นี่เอ่อพี่พรว่าเคล็ดลับที่มันสิแซ่บไปอีกแบบหนึ่งก็คือพี่พรอยากให้พี่สาวใส่บักกอกนะคะ
จ้ะ
ลาบใส่บักกอกสุกค่ะ เพราะว่าใส่บักนาวมันก็อาจสิเป็นรสชาติของ เอ่อ อาจจะเป็นรสชาติของลาบไก่ลาบหมูทั่วไปนะคะอืมนี่เห็นบ่พี่น้องแขนอันตันดีดีอันนี้คือเนื้ออีปูล้วนๆนะคะ
อืม
แขนอันตันพี่น้องอยากให้พี่สาวใส่บักกอกสุกนะคะ ใส่บักกอกสุกแทนบักนาวพี่น้อง มันสิหอมบักกอกส้มบักกอก มันอาจสิได้รสชาติของ เอ่อ รสชาติของกลิ่นอายของทุ่งนานะคะ เพราะว่ากินบักกอกเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวสิเราใส่บักกอกจักหน่อย
เดี๋ยวก่อนนะคะเอาคุณอาจคุณชิมก่อนนะคะ
เดี๋ยวนะคะ เอาบักกอกสุกมาใส่จักหน่อยนะคะ นะคะ นี่นะคะ ให้พี่สาวเอาบักกอกสุกมาใส่ อันนี้พี่พรเสให้เป็นแทนบักนาวเลยที่พี่น้องสิบ่ใส่บักนาวนะคะ
เคล็ดลับ
อันนี้อยากให้เป็นรสชาติ คือเฮากินรสชาติคืออยู่ทุ่งนานะคะ นี่ค่ะ บักนาวสุกใส่บีบใส่หน่วยหนึ่งเลยนะคะ
นะคะ
แต่ว่ารสชาติบางหันพี่สาวชิมแล้ว โอ้น้ำลายแตกนะ <laughs> เพิ่นว่าพอดีแหละพี่น้องนัวพอดีเหลือแต่ใส่ กินเออเหลือแต่ใส่เปรี้ยวนะคะก็เลยใส่บักนาวลงไปแล้วเออใส่บักกอกลงไปแล้วนะคะ ใส่บักกอกสุกเนาะ โอ้ยคือเป็นตาแซ่บแท้พี่น้องว่าในรอบจักปีนี่ที่บ่ได้กินลาบอีปูนะคะบ่ได้กินลาบบ่ได้กิน อ่อมนี่โดนคักนะคะ
เอาเรียบร้อยนะคะ
พอดีบังเอิญ
อืม
มาบ้านก็เลยได้อีปูเขาจะเอามาขายพี่น้องก็จะไปกวนในทุ่งนาเนาะ นี่พี่น้องเสร็จแล้วนะคะ นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะคล้ายๆลาบไก่ลาบหมูอะไรพี่น้องแต่ว่าอันนี้เป็นลาบปูค่ะ นี่ค่ะ ว้าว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  อืมอืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง อืมเยี่ยมมั่นพี่น้องมั่นแสบนัวสุดยอดเลยนะคะวางเครื่องปรุงได้พอดีอีหลี สุดยอด เอาละพี่น้องนะคะ หลังจากที่ลาบอีปูเสร็จแล้วนะคะ อันนี้พี่สาวสิอ้อมเลยที่วันนี้อ้าวน้ำเดือดแล้วนะคะเฮาใส่ตะไคร้ใส่พริกที่เฮาเตรียมไว้นะคะ ใส่พริกที่เฮาเตรียมไว้เรียบร้อย อ่า นี่ค่ะ อันนี้เนื้อปูก็สุกเรียบร้อยนะคะจะ อันนี้คือ
หอยได้ป่ะเนี่ย
เฮามีน้ำเด้พี่น้องวันนี้ เพราะว่าน้ำที่เฮาเอ่อคั้นใส่กับ กับปูตอนเฮาเอ่อ ตอนเฮาปั่นนะคะมันสิมีน้ำเนาะ อันนี้เขาใส่น้ำตรงนี้ บ่ต้องเติมน้ำเปล่านะคะน้ำมันสิมีเองเนาะ
เพื่ออะไรก็
เสร็จแล้ว พี่สาวใส่พริกใส่เครื่องลงไปแล้วนะคะแล้วก็สิอ่ะเอาหอยลงค่ะ นะคะนี่บักหอยที่เราเตรียมไว้นะคะนานพี่น้อง บักหอยจูบที่เขาขัวมาพี่น้องเฮา หาเองหมดเลยนะคะว่าสิเป็นผักว่าสิเป็นหอยพี่สาวก็ไปขัวมานะคะแต่ได้ได้ซื้อแต่ปูพี่น้องอีปูบ่บ่บ่อัน บ่สามารถที่จะไปกลนได้หลายปานนี้นะ <laughs> พี่น้องเฮานะคะได้ซื้อแต่อีปูแต่ว่าก็อยู่ทุ่งนาเฮานี่ล่ะพี่น้องบ่ได้ไกลเนาะ ทุกอย่าง หาหาที่บ้านเรานะคะอันนี้น้ำปลาแดกพี่น้อง แซ่บนัวนะคะปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวอ่ะเราต้องใส่น้ำปลาร้าเพราะว่า เอ่อชีวิตของคนบ้านเฮาสิกินประมาณนี้แหละพี่น้อง คันขาดบ่ได้คือน้ำปลาแดกนะคะ
มันเดี๋ยวมันจับ
อืมขาดบ่ได้
ผักลงใส่เลยได้
นี่พี่น้องมันสิประมาณนี้นะคะ
หอยเบิ้นสุกแหละ
เนื้อปูมันสิเป็นเป็นประมาณนี้นะคะนี่ นะ
เอาหอยให้สุกก่อนนะ
นะคะเดี๋ยวรอให้หอยสุกแป๊บหนึ่ง เนาะ พี่น้องเอาละพี่น้องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะนี่พี่สาวเติมผักลงแล้วนะคะ ผักซี่ลาวผักหอมแล้วก็ผักกระแยงนะคะ นี่นะคะอู้ผักหลายหน่อยนึงแต่ว่ามักผักค่ะ อืมโอเคค่ะ ผักกระแยงผักซี่ลาวผักหอมผักอีตูตะไคร่นะคะ อืมเรียบร้อยแล้ว อืมออมคักออมเนี่ย เลี้ยงคนในกลุ่มหนึ่งพุ่นล่ะพี่น้องออมอีปูมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาเครื่องหม้อบัดที่นี่ สุดยอดเลยใส่บกใส่บกหอยพร้อมนี่พี่น้องเพื่อว่าเป็นการได้กินออมออมปูใส่หอยไปในตัวนะคะ
แล้วก็เอา ปิดหน้าแล้วนะ
โอเค
เอาข้าวคั่วข้าวคั่วให้สุกก่อนนะ
อื ม
คั่วใส่นะ
เคล็ดลับที่นี่พี่น้องเคล็ดลับนะคะใส่ข้าวคั่ว ก่อนปิดแก๊สนะคะใส่ข้าวคั่วก่อนปิดแก๊สมันก็สิเฮ็ดให้รสชาติของอาหารหอมขึ้นนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะพี่น้องเฮาเคล็ดลับของไผของมันพี่น้องเนาะ อันนี้เคล็ดลับของพี่สาวค่ะ เพิ่นสิใส่ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วแล้วคนกะว่าผักสุกพี่น้องนะคะแล้วก็สิปิดแก๊สเลยเนาะ
อ่ะเรียบร้อย
ปิดแล้วค่ะนะคะเพราะว่าปรุงแล้วแซ่บแล้วนะคะพี่น้อง
ยกไปนู่นเลย
เรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งหน้าตาก่อน นะคะโอ้มันอายอายฮ้อนพี่น้องอายฮ้อน
เอาว่างออกจากเตาแล้ว
นี่ค่ะ โอ้ สุดยอดพี่น้องสุดยอด อือหือ นะคะนี่ค่ะ เป็น เอเล่ใส่พี่น้องโอ้เนื้ออีปูหลายนะคะ พอดีเลยแล้วก็นี่ได้สดน้ำน้ำได้กินบักหอยพร้อมนะคะ สุดยอดเดี๋ยวที่สิตักสิตักสิถ้วยไปว่างพี่น้องสิเป็นตาแซ่บส่ำใดนะคะ เอาล่ะพี่น้องเรียบร้อยแล้วนี่หน้าตาของออมอีปูนะคะ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมพี่น้อง นี่นะคะ เป็นเมนูที่คิดอยากที่สุดนะคะบ่ได้กินโดนค่ะพี่น้อง มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันมาที่นี่นะคะ อ่อมอีปูใส่บักหอยจูบอย่างดีพี่น้องไปคั่วมาจากทุ่งนานะคะ แล้วก็ลาบแซ่บลาบใส่บักกอกอย่างดีพี่น้องลาบกับปูนะ <laughs> ผักกับบัดนี้ผักกับเราก็เก็บจากสวนปลอดสารพิษด้วยนะคะ นี่มีผักกาดดอกผักกาดกระจ่อนนะคะบักทั่วนะคะแล้วก็ผักกาดหินพี่น้อง เรียบร้อยเลย มากินนำกันข้าวแลงวะที่นี่นี่ข้าวแลงของพี่พรนะคะออมอีปูใส่บักหอยกับลาบปูพี่น้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่ติดตามนะคะ ช่องพรภิรดีลำเพลิน Official นะคะพี่น้องมื้อนี้ส่วนพี่ส่วนน้องกินข้าวแลงนำกัน กับอ่อมปูกับลาบปูนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเด้อกดค่ายน้ำกดใบมะกรูดให้น้ำจังหอมนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปหน้ากันแล้วกัน ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ